คือปลาแดกมาแต่บ้าน เพราะคุณครูว่าเหม็นนะครับ ต้องล้างก่อนครับผม นี่ครับ ผมจะตำน้ำพริกนะครับผม นี่ครับ เบิ่งไกลๆ ครับตากล้อง นี่ครับ ผมสิล้างให้ดีครับผม แล้วผมสิตำจ้ำครับผม กับต้มปลาค่อมื้อนี้ครับ เมนูของเราครับผม วันฉลองแซบเวอร์มื้อนี้ครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซบเวอร์ด้วยนะครับ กะสิต้มปลาค่อครับผม ต้มส้มครับ แล้วก็สิตำแจ่วครับผม แจ่วปลาแดก 3,000 ปีพ่อส่งมาให้ครับผม ตำแจ่วปลาแดกครับ จ้ำกับข้าวเหนียว แล้วครับผม หอมแดง พริกครับผม มะขามเปียก มะขามส้มครับผม แล้วก็เครื่อง โอ้ เครื่องเฮานี่สุดยอดครับผม ตำ แล้วก็ใส่เห็ดครับผม สิตำมื้อนี้ แล้วก็สิเฮ็ดต้มปลาค่อแซ่บๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซบเวอร์ครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซบเวอร์นะครับ มื้อนี้ต้มปลาค่อผม เมนูครับ นี่ครับผม ใส่เครื่องแกงแล้วผม ต้มส้มครับผม มื้อนี้อยู่กับหม้อกระทะไฟฟ้าก็แล้วครับผม ว่าสิเป็นพริก หอมหัวแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม แล้วก็มะขามเปียกครับผม แล้วก็ฮากผักชีใส่หน่อยครับผม เน้นเครื่องแกงครับผม ครับ ใส่เลยครับผม รสดีหยอดจักหน่อยครับ ความนัวๆ เกลือครับผม หยอดจักหน่อยครับผม ยังไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาหลาย น้ำปลาแดกหยอดจักหน่อยครับผม น้ำปลาแดกหยอดจักหน่อย นี่ หลังจากที่เรารอครับผม เราก็ตำเลยครับผม ตำแจ่วปลาแดกพวกนี้ ปลาแดก 3,000 ปีพ่อฝากมาให้ครับ กระโดดแล้วครับ หมักไว้ ตำเครื่องครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปครับผม น้ำเดือดแล้วครับผม พี่ครับ เอาใส่ลงไปเลย ปลาค่อครับผม ล้างอย่างดีครับผม โซฟา ใส่ลงไปเลยครับผม ตามด้วยเห็ดจักหน่อยครับผม สีสันจักหน่อยครับผม โซฟา เอาชูรสหยอดก่อนเลยครับ เดี๋ยวปลามันสิเละครับผม ห้วยจักหน่อยครับผม ชูรส คนจักหน่อยบาดครับ เฮ็ดแจ่วปลาแดกครับผม สูตรไผสูตรมันครับผม กับปลาแดก เพราะว่าผมล้างสามน้ำครับผม เดี๋ยวมันสิเค็มครับ ลุยลงไปเลย ขาดบ่ได้ครับผม <laughs> เราไม่สปอนเซอร์ดอก แต่ว่ากะเพื่อความแซ่บความนัว สูภา ครับ เอาน้ำต้มจักหน่อยครับผม น้ำต้มมะขามเปียก มีมะขามเปียกมีหยังล่ะครับผม ใส่น้ำน้อย ก็สิโสภาได้บาด ผมบาด คนเข้าไป นี่คือแจ่วปลาแดกนะครับเนี่ย แล้วช่วยเป็นได้บาด โสภาได้หอมบ่ครับ ไหมครับบัดนี้ ตอนผมสิบีบบักนาวใส่ตัดอีกจักหน่อยนะครับ บีบบักนาวใส่หน่อย ตัดจักหน่อย จวดลงไป โสภา คนน้อยครับน้ำปลาจอดตั้งน้อย ผมปรุงแล้วครับผมซิมเรียบร้อยครับผมแจ่วปลาแดก นี่ครับผมโอ้ยโสภาพ่อแม่พี่น้อง ครับ โรยตัวผักซี่ผักหอมเมาครับผมอันนี้คือแจ่วปลาแดกสูตรวันฉลองแซ่บเวอร์ครับ จากซิมแล้วครับผมน้ำปลาจอดน้อยจางครับผม ขนาดใส่ปลาแดกใส่เกลือ ครับผมสวัสดีครับเสร็จเรียบร้อยครับผมต้มปลาครับผมต้มปลาคอครับผมแล้วก็แจ่วปลาแดกครับผมสูตรวันฉลองแล้วครับ แซ่บเวอร์อีสานบ้านเฮาแล้วครับ ลืมเป่า ว่าแจ่วปลาแดกคุณครูว่า ปลาแดกนี่แต่ว่าล่างดีนะครับ เบิกบ่หลายตัวครับใส่เลย งัด ครับ โซฟา ครับผม มันคือแบบว่า เขีย คนมักบักเขียพันนี่ไหม กูได้เป็นตากล้องให้เดี๋ยวมึงเนี่ยครับ มึงไก่มึงครับ ปลาเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงแต่ว่า มันก็ต้มมันก็กลมกลืนนะครับ มันก็โซฟาอยู่นะ แจ่วปลาแดกครับผมคำนี้ ส่วนผงแจ่มพะลูพะลูแล้ว มันนะครับ โอ้ย ลมแบบบะขาม มันแซ่บไหมครับ แบบ มันโซฟานะครับจักสิอธิบายอย่างเดียวไหมครับครับเพราะว่าคุณครูก็ไปตากล้องให้เพิ่นก็หิวข้าวแล้วว่าคุณครูก็ได้ ถ้าผมกำลังสิหา อันนี้มันครับผม หา เครื่องในมันครับจังน้อยครับแต่ว่าในกระหนังท้องไว้คุณครูมากินหนังท้องปลา รู้มาเด้เมียมักหยังแต่เมียมักจมมักได้ผัว ก็โซฟาก็เราไป บ่เขาอ้วนจั่งใด เมียข้อยเลี้ยงดี อยากกินหยังเมียก็ซื้อให้ บ่เคยเว้าพื้นคนพร้อมเมียข้อย ครับ ปลาแดก พอมาเด้อ ตำ ตัวบ้า ของคุณครู นี่ แต่ว่าไส้เดี๋ยวผมสิไปนำอยู่ดอกไส้ เนี่ยครับ เบิ่ง โอ้ย มันคือสุดยอด สุดยอดดีครับ เฮ็ดเองแซ่บเองครับผม สั่งปลาได้นะครับ คนไหนอยากสั่งปลาสับ สั่งได้นะครับ สั่งได้ครับผม เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นหม่องมันแล้ววัน เอามั่ง เห็นแล้ว เบิ่งนะครับ คือไส้ปลาค่อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ซับตะไคร้แน่ครับ ไปติดตามวันฉลอง ขอให้ร่ำขอให้รวยครับผม เจอแต่สิ่งดีครับผมเด้อ ฮักกันแพงกันเด้อครับ คนอีสาน ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับผม ผมก็รักทุกคนนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เย้